สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ช่องชีวิตง่ายๆ Channel นะคะ มื้อนี้เป็นวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งงานมหัศจรรย์พรรณไม้ค่ะพี่น้อง ของจังหวัดขอนแก่นเฮานะคะ อันนี้เป็นทางเข้าค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งข้างในนะคะ
เดี๋ยวมึงอย่าคนเสียงดังนะบอก
อ่า เดี๋ยวไปเบิ่งข้างใน อันนี้เพิ่นก็จัดขึ้นทุกปีค่ะพี่น้อง ก็ เริ่มจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวหลายแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งดอกไม้สวยๆข้างในนะคะ
อ่าแม่เป็นคนซื้อนะ
บรรยากาศสวยๆนะคะ อันนี้ก็ เป็นสวนสุขภาพค่ะพี่น้อง เพิ่นก็จัดขึ้นทุกปีนะคะ อ่าเดี๋ยวพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งข้างบนนะคะ ดอกไม้สวยๆค่ะพี่น้อง สวยงามนะคะ จังหวัดขอนแก่นเขาก็มีแหล่งท่องเที่ยวหลายหม่องค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งแบบรอบๆนะคะ เดี๋ยวพาเดินชมแบบ เหมือนมาเองเลยค่ะพี่น้อง อ่า เดี๋ยวไปอีกด้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปบงไปเบิ่งวิวข้างบนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งวิวนะคะ ดอกไม้สวยๆค่ะพี่น้อง สวยงามนะคะ สวยงาม อ่า นักท่องเที่ยวกำลัง พากันถ่ายรูปกัน เซลฟี่กันนะพี่น้อง ส่วนมากก็จะเป็นไทยขอนแก่นเฮานี่แหละค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งข้างเทิงนะคะ ตรงนี้ขึ้นได้ไหมคะ
ได้ครับ
ขึ้นได้อยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศข้างบนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปชมฟิววิวข้างบน อ่า นี่ก็บันไดขึ้นนะคะ สวยงามค่ะ เพิ่นก็จะปลูกต้นมะพร้าวค่ะพี่น้อง ต้นมะพร้าวเป็นแถวเลยค่ะ สวยงามนะคะ อ่าเดี๋ยวขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ นี่ก็เป็นจุดชมวิวค่ะพี่น้อง ก็เชิญชวนพี่น้องจังหวัดอื่นนำนะคะ ถ้ามีโอกาสก็แวะเข้ามาเที่ยวขอนแก่นเฮาค่ะพี่น้องนะคะ ขอนแก่นก็เป็นเมืองที่น่าอยู่อีกเมืองหนึ่งค่ะพี่น้อง วิวก็สวยนะคะ ก็มีแหล่งท่องเที่ยวหลายค่ะพี่น้องขอนแก่น ขึ้นไปเบิ่งข้างบนอีกนะคะ จะได้บรรยากาศที่สวยงาม อ่า อันนี้สูงสุดแล้วค่ะพี่น้อง อ่า เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ บริเวณโดยรอบนะคะพี่น้อง สวยงามนะ ทุกปีก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวหลายอยู่ค่ะพี่น้อง ปีนี้ก็คือว่าล่ะค่ะพี่น้องมันมีเรื่องของโควิดขึ้นมาเนาะ คนก็จะบ่ค่อย บ่บ่บ่ค่อยออกจากบ้าน เพราะว่าก็ตามนโยบายรัฐบาลนะคะพี่น้อง เป็นการป้องกันโควิดนะคะ ถ้ามาก็แนะนำใส่แมสค่ะพี่น้อง นะคะ ถ้าจะมาเที่ยวก็ใส่แมส แล้วก็เอาแอลกอฮอล์ล้างมือมานำค่ะพี่น้อง เพื่อเราไปจับ ไปจับราวหรือจับหยังที่แบบคนอื่นเพิ่นก็ใช้ร่วมกันจะได้ป้องกันได้อีกระดับหนึ่งนะคะพี่น้อง อ่า ตรงนั้นก็จะเป็นโดม โดมดอกไม้ค่ะพี่น้อง ก็เดี๋ยวสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งข้างล่างนั่นนะคะ ไปเบิ่งโดมนั่นเนาะว่ามีหยังให้เบิ่งแหน่ อันนี้ก็ถ่ายแบบบรรยากาศโดยรอบให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ ค่ะ อ่า เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างนะคะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งโดมข้างล่างนะคะ ว่าเพิ่นมีหยังให้เบิ่งแหน่นะคะ ส่วนมากก็จะเน้นเป็นไม้ดอกไม้ประดับค่ะพี่น้อง เพราะว่าก็เป็นงานมหัศจรรย์พรรณไม้เนาะ เพิ่นก็จัดทุกปีนะคะ ปลายเดือนธันวาของทุกปีค่ะพี่น้อง งานนี้เพิ่นก็จัดถึงวันที่สามนะคะพี่น้อง เพื่อมีผู้ใดสนใจอยากจะมาชมเนาะนะคะ วันที่สามมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อดีค่ะพี่น้อง มื้อเริ่มต้นของพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ เป็นวันที่หนึ่ง ก็มื้อแรกของปี พาพี่น้องมาชมบรรยากาศสวยๆนะคะ อ่า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งโดมดอกไม้ค่ะ ก็ฝากพี่น้องตด เอ้ย กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ก็ยังเป็นมือใหม่อยู่นะคะพี่น้อง แต่ก็ชอบ ชอบในการถ่ายรูปค่ะพี่น้อง ก็อยากจะแบ่งปัน สิ่งสวยงามหรือว่าสิ่งใดที่แบบ อ่า บางคนเพิ่นก็บ่มีโอกาสได้มาชมเนาะ อยากแบ่งปันให้เพิ่นเบิ่งนะคะพี่น้องเนาะ ก็ถ้าสนใจ เอ แหล่งท่องเที่ยวของขอนแก่นเฮาก็ฝากกดติดตามในเด้อค่ะพี่น้อง นะคะ เพราะว่า ถ้ามีโอกาสก็ จะพยายามถ่ายลงให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้อง นะคะ ก็จะลง YouTube ให้พี่น้องเบิ่ง ถ้าพี่น้องกดติดตามก็ จะได้เห็นเรื่อยๆค่ะพี่น้องนะคะ เวลามีกิจกรรมดีๆของทางจังหวัดขอนแก่นเฮานะคะ ก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง อ่าอันนี้เดี๋ยวเราเข้าตรงนี้ค่ะพี่น้อง ก็มีดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์ค่ะพี่น้อง บางอย่างก็ รู้จักชื่อบางอย่างก็บ่รู้จักว่าเอิ้นหยัง <laughs> หลายแฮง นะคะ อ่าบรรยากาศโดยรอบค่ะ สวยงามนะคะ อืม ตรงนั้นก็เป็น จุดชมวิวที่เราเพิ่งจะลงมาเมื่อกี้นะคะ อ่าเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นโดมดอกไม้ค่ะพี่น้อง อ่าเดี๋ยวพามาเบิ่งเหมือนกับมาเองเลยค่ะพี่น้องจุใจเลยค่ะ อืมสวยงามนะคะ เบิ่งโดยรอบค่ะ ปีที่แล้วบ่ได้มาค่ะพี่น้องแต่ว่าปีก่อนได้มาอยู่ ถ้าบ่มีเรื่องของโควิดเข้ามาก็ขอนแก่นเราก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างอยู่ค่ะพี่น้อง แต่พอมีโควิดระบาดรอบสองก็เลยเฮ็ดให้ เราต้อง ระงับไปหลายกิจกรรมอยู่นะคะ อ่าเดี๋ยวพาพี่น้องออกไปเบิ่งข้างนอกนะคะ ภาพโดยรวม สวยงามนะคะ อ่า อุ๊ยสวยจังเลย
ขอบคุณค่ะ
สวยจังเลย
อายิ้มหน่อยค่ะ
อ่าเดี๋ยวไปเบิ่ง ซุ้ม ที่เพิ่นเฮ็ดอ่าเฮ็ดให้นักท่องเที่ยวเพิ่นไว้ท่า ถ่ายรูปค่ะพี่น้องเซลฟีนะคะ ก็มีจุดถ่ายรูปหลายค่ะพี่น้องนะคะ หลากหลาย อ่าเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของโรงเรียนเทศบาลบ้านสามเหลี่ยมนะคะเพิ่นก็สิมีแต่ละซุ้มแต่ละซุ้มม่วนกุ๊บค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะม่วนกุ๊บ อ่า ถัดมาอีกค่ะ อันนี้ของ ของหยังน้อนี่ ป้ายหล่นค่ะพี่น้องบ่แน่ใจว่าของโรงเรียนใดจัด อ่า เดี๋ยวถัดมาอีกนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่ง สวยงามค่ะพี่น้อง เอาไม้ไผ่มาเฮ็ดนะคะ แบบธรรมชาติค่ะ อ่า เดี๋ยวไปเบิ่งอีกค่ะ อ่า อันนี้ก็สวยงามค่ะ ฮักกันมั่นแก่นนะคะ ก็จะมีผ้าขาวม้าอยู่ข้างบนค่ะพี่น้อง ก็ออกแบบบ้านๆอีสานเราค่ะ บ้านโนนทัน อ่า อันนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ แบบธรรมชาติค่ะพี่น้อง โอ้ มีเกวียนนำนะคะ เห็นบ่คะ ก็มีเกวียนเพิ่นก็ออกแบบสมัยเก่าค่ะพี่น้อง แบบธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวสายๆจักหน่อยก็จะเริ่มมีนักท่องเที่ยวมาหลายอยู่ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เช้าอยู่นะคะ อ่า อันนี้ก็สวยงามค่ะ มีโรงเรียนไหน โรงเรียนอนุบาลสาธิตเทศบาลนครขอนแก่น โนนหนองวัดนะคะ เดี๋ยวถัดมาอีกนะคะ อันนี้โรงเรียนเทศบาลสวนสนุก โอ้ อันนี้ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งค่ะพี่น้อง ก็เป็นจุดถ่ายรูปที่สวยงามค่ะพี่น้อง เฮ็ดตาฮักดีค่ะ นะคะ น่ารักดี โอ้ เห็นบ่คะ เป็นเถียงนาน้อยค่ะพี่น้อง งามค่ะ มีหลากหลายรูปแบบ สวยงาม เดี๋ยวถัดไปอีกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งแบบจุใจเลยค่ะ อ่า อันนี้ม่วนกุ๊บ นี่ก็สวยค่ะพี่น้อง อันนี้ของ โรงเรียนเทศบาลหนองใหญ่ โดยรวมนะคะ สวยงามค่ะ โอ้มีกาแฟนำ เดี๋ยวขากลับมากินกาแฟค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นผักค่ะพี่น้อง สวยงามนะคะ มีหลากหลายรูปแบบค่ะพี่น้อง อ่า โอ้ สวยงาม อันนี้เป็นของโรงเรียนเทศบาลวัดกลาง ของวัดกลางค่ะพี่น้อง เพิ่นจัดได้สวยงามนะคะ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้นี่ ถือว่าคุ้มค่ะพี่น้อง คุ้มอีหลีค่ะ เพราะว่า มีแต่แบบสวยๆงามๆทั้งนั้นนะคะ พายางเบิ่งแบบโดยอ้อมเลยค่ะพี่น้อง ทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ ม่วนกุ๊บหนองแวง อันนี้ก็เป็นอีกหม่องหนึ่งที่สวยงามค่ะ อืม อันนั้นเป็นกระด้งค่ะพี่น้อง